สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมคอนโดให้เช่าที่ Pattaya นะครับ ชื่อโครงการนิรันดร์แกรนด์วิว ตั้งอยู่บริเวณพัทยากลาง อยู่ใจกลางเมือง Pattaya เดินทางสะดวกใกล้ทะเล ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชมห้องกันเลย เริ่มจากประตูทางเข้าด้านหน้า เมื่อคุณลูกค้าเข้ามาก็จะเจอในส่วนของชุดครัว built-in ก็จะมีตู้วางของด้านล่าง ตู้วางของติดผนัง ไมโครเวฟสำหรับการอุ่นอาหารเล็กๆน้อยๆ ตู้เย็นที่ใช้จะเป็นตู้เย็นแบบสองประตูระบบ No Frost ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำของพี่ก็ standard ทั่วไป ชุดเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียว กระจกบานใหญ่ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีชั้นวางของสำหรับการวางแชมพูสบู่ให้การหยิบจับที่สะดวก เวลาเราอาบน้ำนะฮะ ด้านนี้ก็จะมีราวแขวนผ้า จัดเก็บผ้าขนหนูด้านบนได้ด้วย สะดวกสบาย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านในของห้องกัน สำหรับเตียงนอน พี่ใช้เตียงขนาด ห้า ฟุต สำหรับลูกค้าสองท่าน มีโต๊ะข้างหัวเตียง และหัวเตียงพี่จะติดเป็นกระจกเงาบานใหญ่ เพื่อให้ห้องดูสวยงาม ดูกว้างขวาง ดูมีมิติเวลาเราเปิดไฟ มันก็จะสะท้อนแสงให้สว่างมากขึ้น สวยงามทีเดียว ด้านนี้จะเป็นในส่วนของชุดตู้โชว์ สองตัวนะฮะ จะมีชั้นกระจกสำหรับวางของโชว์ต่างๆ มีลิ้นชักด้านล่าง มีทีวี มีโต๊ะวางทีวี แล้วก็มีชั้นแขวนสำหรับวางของโชว์ด้านบน ด้านนี้ก็จะเป็นชุดโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้า ด้านบนพี่จะติดเป็นไฟแขวนสีขาวสำหรับการแต่งหน้า จะได้ดูสวยและก็สว่างแต่งหน้าได้เป็นธรรมชาติ มีตู้เสื้อผ้า ขนาดกระทัดรัดสำหรับลูกค้าสองท่าน และตรงนี้พี่ตั้งเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นนั่งรับประทานอาหาร เป็นชุดโต๊ะเก้าอี้โต๊ะกระจกแล้วก็เก้าอี้สองตัว ด้านบนพี่ติดเป็นกรอบรูปดอกไม้ เป็นไม้แท้เลยนะฮะ แล้วฝั่งทางนี้พี่ก็ติดเป็นกระจกเงาเช่นกัน เพื่อให้ห้องดูกว้างขวาง ดูสวยงาม เวลาเราแต่งตัวก็แต่งตัวง่ายด้วย มีดอกไม้ติดผนังสวยงามทีเดียว ชุดโคมไฟพี่จะเซตเป็นสองชุด ชุดตรงนี้พี่จะเซตเป็นสีขาวแสงขาวสี cool white ตรงนี้พี่จะเซตเป็นสี warm white เพื่อให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เราไปดูในส่วนของระเบียงด้านหลัง ระเบียงด้านหลังพี่ก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์อ่างซิงค์ล้างจาน จะเป็นแบบหลุมเดียวนะครับ ด้านบนก็จะมีชั้นวางของวางถ้วยจานก็ได้นะฮะ ด้านล่างก็จะมีตู้บานซิงค์สำหรับเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบ ระเบียงฝั่งนี้ก็จะเตรียมให้ว่างสำหรับลูกค้าอาจจะตั้งโต๊ะสำหรับการปรุงอาหารเก็บของต่างๆ คอนโดห้องพี่ก็จะอยู่ในตึก เอ หนึ่ง นะฮะ ตึกที่ติดกับสระว่ายน้ำ ห้องพี่อยู่ชั้นสี่ เดี๋ยวเรามาดูห้องจากระเบียงด้านหลังกันมั่ง ห้องของพี่มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบหก ตารางเมตรนะฮะ ชุดเฟอร์นิเจอร์พี่ใช้พี่ใช้เป็นชุดเฟอร์นิเจอร์สีขาว เพื่อให้ห้องดูสวยงาม ดูสะอาดสะอ้าน ค่าน้ำค่าใดค่าไฟที่นี่ ค่าน้ำจ่ายโดยตรงที่ออฟฟิศด้านล่าง ค่าไฟจะเป็นไฟหลวง ลูกค้าสามารถจ่ายได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือก็แอปพลิเคชันของการไฟฟ้าสะดวกด้วย ไม่มีการบวกเพิ่มชาร์จเพิ่มสำหรับค่าไฟ ห้องมีความน่าอยู่ทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็สามารถติดต่อพี่ได้ตามข้อมูลด้านล่างที่พี่ลงรายละเอียดไว้ในด้านล่าง YouTube นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคอนโดให้เช่าที่ Pattaya ขอบคุณครับ